การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะต้องทำ และก็จะต้องมีให้มาก ทรัพย์ทั้งหลาย ขุมทรัพย์ทั้งปวงที่เราแสวงหามาได้ตลอดชีวิตด้วยความเหนื่อยยาก ขุมทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่สามารถติดตามตัวเราไปสู่โลกหน้าได้ แต่ขุมทรัพย์คือบุญ <coughs> จะติดตามตัวเราไปได้ ทุกภพทุกชาติ ขุมทรัพย์คือบุญ เพราะฉะนั้นเราจึงควรมีขุมทรัพย์คือบุญที่ติดตามตัวเราไป ถึงคราวใกล้ละโลก ก็จะมีภาพบุญกับภาพบาป ถ้าภาพบาปมีจำนวนมากหนาแน่นกว่า ก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าภาพบุญมีหนาแน่นกว่า ก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสมบุญให้มาก ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อสร้างความดีให้มาก ให้เป็นนิสัยดี ให้ใจใสสว่าง ให้มีความปีติ มีความสุข ให้มีนิสัยดี ให้มีผลของบุญบารมีให้มากที่สุด 4 ประการนี้ บุญบารมีก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น แล้วก็มีความสุข การให้ทาน <coughs> ให้สิ่งใดออกไป ก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมา มหาสมุทรให้น้ำกับฟ้า ฟ้าให้น้ำแก่ดิน น้ำบนดินก็หลั่งไหลไปสู่มหาสมุทร ฉันใด เราให้อะไรออกไป ก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมา บริจาคโลหิตก็ได้โลหิตใหม่ที่ดีกว่า ผู้ให้ชีวิต ย่อมเป็นเจ้าของชีวิต ผู้ทำลายชีวิต ไม่สมควรเป็นเจ้าของชีวิต เรื่องนี้เกิดมาแล้วในครั้งพุทธกาล พระเทวทัต <coughs> ได้ยิงนกหงส์ ตกลงมาจากอากาศ เจ้าชายสิทธัตถะ ตกมาข้างหน้าท่าน ก็ได้ช่วยชีวิต คือนำลูกศรลูกธนูนั้นออก ทาด้วยน้ำมันที่เจียวแล้วพันครั้ง รักษานกนั้นให้ ปลอดภัย ต่อมาพระเทวทัต มาทัน ก็ขอทวงนกนั้นว่านกนั้นของเรา เพราะเราเป็นผู้ยิงตกลงมาจากอากาศ มันไม่ใช่ของท่าน เจ้าชายสิทธัตถะก็ตอบว่า นกนี้ถ้ามันตายแล้ว มันก็สมควรเป็นของท่าน แต่ว่ามันยังไม่ตาย เราได้ช่วยชีวิตไว้ ชีวิตนั้นจึงควรเป็นของเราผู้ให้ชีวิตแก่เขา ท่านเป็นผู้ทำลายชีวิตไม่สมควรเป็นเจ้าของชีวิต เอาเลยดิ <coughs> ไม่ยอมกันนะครับนี่ ขึ้นศาลทีเดียว ก็ตัดสิน ศาลในครั้งนั้นก็ไม่เหมือนของเรา <coughs> หมายความว่าระบบอะไรต่างๆเขาก็อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นอำมาตย์ผู้ใหญ่ ผู้มีสติปัญญาก็พิจารณา ให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้ถูกต้องเป็นเจ้าของนกเพราะว่านกนั้นยังไม่ตาย ถ้านกนั้นตายแล้ว ก็สมควรแก่ ผู้ทำลายชีวิต แต่นกนั้นยังมีชีวิตก็สมควร เป็นแก่ผู้ให้ชีวิต เอาชีวิตเป็นหลักไม่เอาการทำลายล้างเป็นหลัก ผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตผู้ให้ชีวิตย่อมเป็นเจ้าของชีวิต เราท่านทั้งหลายก็มาร่วมบุญ ทำบุญไบรบรา ไบรโค ซึ่งเป็นผู้ให้ชีวิต ผู้ให้ชีวิตย่อมเป็นเจ้าของชีวิต ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลร้อยเท่า ให้ทานกับมนุษย์ผู้ทุศีลพึงหวังผลพันเท่า ให้ทานแก่มนุษย์ผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์พึงหวังผลแสนเท่า ให้ทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ผู้ปราศจากกิเลสกาม ได้ผลแสนโกฏเท่าคือล้านล้าน <coughs> 0 12 ตัว ล้านหนึ่ง 0 6 ตัว ล้านล้านเท่า ถวายทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบัน ได้ผลไม่ต้องนับ จะกล่าวไปใหญ่กับถวายทานแก่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์หรือสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข เพราะฉะนั้นนี่ ให้อะไรออกไปย่อมได้รับสิ่งนั้นเราจึงควร รีบสร้างบุญ เปลี่ยนปัจจัยเล็กน้อยมาเป็นบุญ เป็นชีวิตปรา และบุญ นั้นก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นยืนยาว ตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลาย เราก็จะได้บุญคือให้ชีวิตให้อายุ ได้ชีวิตมีชีวิตแล้วก็อายุคืออายุที่ยืนมาก ในการที่เราให้กันบ่อยๆ ทำอย่างไรให้ผลอย่างนั้นบุญนี้ก็จะติดตามตัวเราไปไม่ใช่แค่ชาตินี้ ไม่ใช่แค่เพียงแค่ตัดรอน บาปในชาตินี้ตอนนั้น ยังเป็นบุญติดตัวเราไป ทำให้เราอายุยืน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ป่วยไม่ประสบอุบัติเหตุ ทำให้เราได้นิสัยดีคือนิสัยไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายสัตว์ สว่าง ทำให้เราได้ปีติ ได้ความสุขได้ปลาบปลื้ม ทั้งสี่ประการนี้ เป็นทรัพย์ของเรา ที่จะติดตามตัวเราไปอย่างแท้จริง ทรัพย์ทั้งหลายเหมือนของภายนอก เหมือนของคนอื่น ทรัพย์ทั้งหลายเป็นเหมือน เรือนที่ถูกไฟไหม้ มันไหม้อยู่ในเรือน ถ้าไม่ขนออก หมด ฉันใด สมบัติทั้งหลายถ้าเรา ไม่ได้เปลี่ยนเป็นบุญเป็น ของภายในเป็นของละเอียดอันเป็นอริยะ มันก็จะอยู่ในโลกนี้ยังไงก็ตามไปโลกหน้าไม่ได้ เพราะเป็นของหยาบ เป็นของหนัก เป็นของที่ จะต้องเสื่อมสลายด้วย ในที่สุด เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา จึงสั่งสม บุญคือการให้ทาน เมื่อให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลย่อมไม่ถูกติเตียนทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เพราะนั้นเราก็จะทำบุญและเราก็ทำบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนี่ย มานานมากแล้ว21 ปีในนามชมรมปลายปราบูชาเจดีย์โดยมีอากงเป็นประธาน ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าของทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มี Facebook มี Zoom ถ่ายทอดเสียงให้ได้รับชมได้รับฟังกันไป ทั่วไปทุกหย่อมย่าทุกคนทุกแห่ง ไปทั้งโลก ก็ต้องขออนุโมทนากับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่ง และอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพปล่อยโค1ตัวปล่อยปลา100กิโลกรัม700กิโลกรัมวันนี้ อย่างยิ่ง และเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญ มาในบัญชีของวัดและทุกท่านที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ได้ฟังธรรมได้ปลื้มปีติได้อนุโมทนาแผ่ส่วนบุญหรือชวนคนเข้าสู่อย่างยิ่ง ขอให้อาโกและหมู่คณะจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่มีโรคภัยไม่มีอันตรายใดๆแม้แต่เพียงน้อยนิด มีชีวิตที่สดใสผ่องใสน่าอ่อน บารมีแก่ยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขกายสุขใจสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาตลอดเวลาเป็นพระธรรมกายทุกวินาทีสร้างบารมีด้วยปีติด้วยความสุขทุกวินาที กับดุสิตบุรีอย่างสง่างามรวยเบอร์หนึ่งอุปถากเบอร์หนึ่งทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน เจ้าภาพปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่วันนี้ได้แก่ วันนี้เป็นวันศุกร์ เร็วมากวันนี้28แล้ว ที่28มกราคมพุทธศักราช2565ปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่700กิโลกรัมอันทุ อันทุ อันทุขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนั้นจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจากกระพัดจินไตท่านใช้ในปัจจุบันจงเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใส หน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวผ่องใสดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเร็วๆรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน เราก็ไปเทปลา700 กิโลกรัม ตั้งใจให้ดีอาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วย 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปฏิหารปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จจนทุกประการเทอญ 2515년 1월 28일 금요일입니다. 소 한 마리와 물고기 700kg을 방생합니다. 이 금덕그 많이 받으세요. 코로나 바이러스를 이겨내시고 아프지 마세요. 지금 그러나 아주 많은데 정말 조심하시고 건강하시면 행복하시고 성불하십시오. แปลว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 เดือนมกราคม 2565 ปล่อยโคหนึ่งตัวปล่อยปลา700 กิโลกรัมขอให้ได้รับบุญนี้มากๆด้วยกันขณะนี้โควิด -19 ระบาดมากโปรดกรุณาระมัดระวังด้วยขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขขอให้บรรลุธรรม 찬 때나 깨어 있을 때 언제나 부처님을 생각하십시오. โปรดกรุณาระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งลืมตาหลับตา 명상을 큰 긍덕을 쌓을 수 있습니다. สมาธินั้นสร้างบุญใหญ่ให้กับเรา 집에서도 명상하십시오. กรุณานั่งสมาธิด้วยแม้นว่าอยู่ที่บ้าน 스님께서는 아침 공양 잘 하시고 모두는 아침 맛있게 잘 하세요. พระอาจารย์หลวงพี่ทั้งหลายครับกรุณาฉันเช้าให้อร่อยนะครับญาติโยมทั้งหลายทานอาหารเช้าให้อร่อยนะ 코로나 19가 끝나면 ถ้าหากว่าโควิด -19 หมดลง 희망 잘 삶이 될 것입니다. ความหวังแห่งความสุขก็จะกลับมา 좋은 하루 되시길 바랍니다. หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด 안녕히 계세요. ขอลาก่อนอนุโมทนาสาธุการ